สนับสนุนโดย GOFX ครับสำหรับนักลงทุน
เอาวิกเตอร์วันนี้เราเหนื่อยมาทั้งวันแล้วเนาะหิวแล้วใช่ไหม
หิว หิวหิวมากอ่ะ
วันนี้เราจะพาจะมากิน
ไปกินอา หารทะเลไหม
แน่นอนแล้วก็ที่สำคัญสดมากเพราะดูจากหลังนี่ได้เลย ขับเรือเข้ามาบนถนนเลยวันนี้
สุดปังเพราะว่าร้านเนี้ยเขาบอกแล้วว่าอยู่พัทยา และร้านนี้ของสดมากเพราะมีเรือเป็นของตัวเอง ไปเอาปลามาแล้วก็มาไว้ตรงนี้
ถ้าหิวแล้วเราก็ไปเลยกับร้านนี้คาทานะค่ะ
เป็นอาหารญี่ปุ่นใช่ไหมโอ้โห
Yes
let's go
สดแค่ไหนถามใจเธอดู กับอาหารทะเลสดๆ เป็นๆ ส่งตรงจากท้องทะเลมาที่ร้าน คาตนะซาชิมิพัทยา เรียกว่าเอาเรือที่ใช้หาอาหารทะเล มาจอดกันที่หน้าร้าน แล้วมาเสิร์ฟกันถึงที่เลย
Oh my god ดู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 
สวัสดีค่ะปีเตอร์นี่ก็คือพี่โอมนะเป็นเจ้าของร้านนี
ครับ อินทิเดียโรชนะค้รับ
นะคะ
พี่เป็นบ้าเหรอ
ทำไมอ่ะ
ใครเขาจะเนิร์ดขนาดว่ามีเรือเป็นของตัวเอง เอาออกไปทะเลแล้วเอาของสดๆมาให้ลูกค้ากินบ้าบ้าบอๆขนาดนี้
พอดีมีเพื่อนครับตั้งแต่เด็กก็บอกว่าทำอะไรก็ต้องทำให้สุด ถ้าอยากได้หมึกสดจริง ๆ ก็ต้องสดแบบสุดๆ เราก็เลยลากเรือขึ้นมา แล้วก็เอาวัตถุดิบทั้งหมดเนี่ยมาใส่ตู้ไว้ให้ลูกค้าเลือก ถึงน่าจะดุหรือไม่ดุ
อ๋อก็คือคอนเซปต์ร้านนี้ก็คือจะเป็นแบบอาหารทะเลที่สดๆแล้วก็มากินเป็นแบบซาชิมิสดๆเลยทุกอย่างใช่ไหมคะพี่
ถูกต้องครับ ก็ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะซาชิมิหรือจะ burn นะครับ หรือว่าจะนำวัตถุดิบตัวเนี้ย แล้วก็เอากลับไปทำอาหารที่บ้านก็ได้ เราก็สามารถทำให้พร้อมปรุงได้เลย
อ๋อ
และเราก็ยังจะมีกุ้งมังกรคอยเสิร์ฟนะครับ
ค่ะ
รวมถึงปลาเก๋า แล้วก็จะมีปลาอีกยี่ห้อหนึ่งค่อนข้างหายาก ปลาเก๋าแดง หรือเรียกอย่างว่ากุสลาด
อ๋อ
หยุดพูดได้แล้วค่ะ
อ่า
หนูชี้หมึกตัวนั้นชี้กุ้งตัวนี้ชี้ปลาตัวนั้นแล้วก็ชี้พี่แล้วบอกว่าเอามาเลยค่ะทำให้หนูกินได้แล้วหิว
เออ เออ
ได้
เออ
ก็สามก็หิวมากอะตอนเนี้ย
งั้นเดี๋ยวเริ่มจากเมนูแรกเป็นกุ้งมังกรก่อนละกัน
ว้าว
ครับผม
ได้ครับ
กูบอกมึงแล้วเป็นไงล่ะ
จริงเหรอ
อร่อยมาก อร่อยมาก
โต๊ะพี่เสื้อขาว
จริงๆอ่ะอร่อยแล้วนะ
อืม
พี่ขา
สวัสดีค่ะอีกรอบ
ครับสวัสดี
ก่อนจะหมดอัญเชิญเจ้าของร้านมานั่งสาธยายหน่อย
ค่ะ อ่า
ครับผม
เรากินยังไงเราก็ทำให้ลูกค้ากินแบบนั้นวัตถุดิบแบบนั้นมันจะเลยได้รสชาติแล้วก็คุณภาพแบบนี้
จริงๆ ตอนนี้คนแบบอยู่ทางบ้านเนี่ยอยากรู้แล้วค่ะว่าจะมายังไงขอทวนอีกทีได้ไหมคะเผื่อคนอยากตามรอยมากิน
ได้ครับ ก็คือร้านคาตานะนะครับซาซิมิพัทยาตั้งอยู่ที่พัทยาใต้นะครับ ซอยพัทยาใต้ เลยบิ๊กซีพัทยาใต้เลี้ยวซ้ายเข้ามาตรงไฟแดงนะครับ ตรงเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยประมาณ 200 เมตร นะครับ ทุกๆวันเนี่ยเราจะมีเรือนะครับ จอดอยู่หน้าร้าน รวมถึงรถที่มีสติ๊กเกอร์ของร้านด้วยนะครับ ใครสนใจลองดูที่เพจได้ ลูกค้าที่สนใจมาเนี่ยวิ่งเข้ามาสังเกตเจอเรือ เจอเรือปุ๊บเจอหมึกทันทีนะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจอยากจะเข้ามาจองหรือว่าเข้ามาสอบถามเข้ามาดูก่อนเนี่ยว่า เราเหมาะกับการกินแบบนี้ไหมเนี่ยก็ติดตามได้ที่เพจ คาตานะซาซิมิพัทยาได้ครับ แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ 0992652982 สามารถโทรมาสอบถามว่าวันนี้เรือเข้าไหมมีหมึกไหมมีเมนูอะไรบ้าง แล้วก็สอบถามเส้นทางได้ครับ
เป็นไงล่ะเพื่อนๆ สดจริงอะไรจริงต้องมาที่คาตนะซาชิมิพัทยา บอกได้เลยว่าคุ้มค่าเกินราคาจริงๆ เพื่อนๆที่ชื่นชอบการกินแบบซาชิมิ บอกเลยว่าไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง
อาทิตย์นี้เราต้องไปก่อนแล้ว อาทิตย์หน้าเราจะไปที่ไหนอย่างไร อย่าลืมติดตามนะคะ ที่นี่เวลาเดิมสายฝ ออนทัวร์ทุกวันพฤหัสบดี 4 ทุ่ม 45 ทางช่อง GMM 25 ค่ะ
ถ้าใครอยากดูรายการของเราแบบ
เป็ดขาย
ย้อนหลังนะคะ ก็เข้าไปดูได้ที่ YouTube นะคะ สายฝ ออนทัวร์ค่ะ หรือว่า Facebook Fanpage สายฝ ออนทัวร์หรือ Instagram สายฝ ออนทัวร์หรือเข้าไปดูแบบคลิปที่แบบ ไม่ได้ออกอากาศอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าไปดูได้ที่ TikTok สายฝ ออนทัวร์เช่นกันค่ะสำหรับวันนี้
หรือ ก็คือว่าอยากจะแนะนำว่าพี่จ๋าที่นี่มันปัวที่นี่มันดีอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์มาในทุกช่องทางมานะ เดี๋ยวเราจะคอยอ่านแล้วถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะไปเที่ยวในสถานที่ทุกคนแนะนำนะคะ
หรือถ้าหิวก็กินได้แล้วค่ะ
ต่อค่ะ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สายฝ ออนทัวร์สัปดาห์หน้า ปิงปองนินิว จะพาฝอไปใช้ชีวิตแบบพื้นบ้านท่ามกลางหุบเขาและสายหมอก พร้อมกินอาหารอร่อยๆ ให้อิ่มจนพุงกางไปเลย จะสนุกสนาน มันฮาขนาดไหน
มาสิจ้า
ห้ามพลาดเชียวนะ
ไปเลย ไปเลย go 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 go